เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Samsung Galaxy F15 5G ในราคา 5,600 บาท ล่าสุดทาง Samsung ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy F15 5G อย่างเป็นทางการแล้วครับ และพร้อมวางจำหน่ายผ่านทาง Flipkart และเว็บไซต์ Samsung แล้วครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด 1080 คูณ 2340 พิกเซล เป็นจอแบบ Super AMOLED 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 6100 Plus GPU เป็น Mali G57 MC2 มีแรมให้เลือก4 GB กับ6 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB รองรับ micro SD card บนระบบบริการ Android 14 ครอบทับด้วย One UI 6 ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง 1.8 เลนส์ ultra wide ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง 2.2 และกล้องมาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ มีพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy F15 5G มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม4 GB รอม 118 GB ในราคาอยู่ที่ 12,999 รูปี หรือประมาณ 5,600 บาท และรุ่นแรม6 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 14,499 รูปี หรือประมาณ 6,200 บาทครับ